คุณรู้ไหมว่า ช่างที่วาดรูปพวกนี้มาจากอยุธยา เพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักฐานอย่างดีเลยว่า คนไทยย้ายมาอยู่แถวนี้
ที่เป็นสถาปัตยกรรมนะฮะที่ถ้าเกิดดูในไตเติ้ลแล้วก็อุโบสถมหาเตโนจีเราไม่สามารถที่จะข้ามไปถ่ายในประเทศเมียนมาได้แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสแกน ทรี ดี จากที่จริงเสร็จแล้วทางทีมอาจารย์เกรียงไกรเกิดสิริ ซ่อมคือย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดสมบูรณ์มันจะเป็นลักษณะไหน ดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่แค่การการทำ ซี จี ให้สมจริงแต่ว่า ในรายละเอียดสัดส่วนอะไรต่างๆนานาที่ที่เห็นสถาปัตยกรรมในเรื่องนี้องค์พระต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันมาจากของจริง แล้วก็ไฮไลท์ของเราอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญยุครัตนโกสินทร์เป็นยุคของพระแก้วมรกตแต่สำหรับอยุธยากรุงเก่า นะฮะพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองก็จะเป็นพระศรีสรรเพชญเราเห็นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอยากจะให้ลองนะฮะ ดูใน อี พี สุดท้าย
อืม ทำไมถึง รู้ดีจังเลยคะ
อ๋อสมัยเรียนผมมีแฟนอยู่สถาปัตย์